สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะ คำว่าออนมณีจันทร์นะคะ คำว่าออนมณีจันทร์ก็เป็นคำค้นนะคะ เว็บไซต์นะคะ YouTube youtube dot com slash โอ ว สองสองสี่สี่ ก็ เออ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดอะไรสักอย่างนะ ที่ เออ ที่เอ๋ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ บางครั้งเนี่ย เออ บางครั้งเราก็อยู่ของเราเฉยๆ บางครั้งตัวเราไม่อยากมีปัญหากับใคร เราแค่อยากจะ ตัวเราเนี่ยบางทีก็แค่ว่าอยากจะใช้ชีวิตไปตามธรรมชาตินะคะ ก็ไม่อยากมีปัญหากับใคร แต่บางทีปัญหามันก็มาเอง บางครั้งอ่ะตัวเอ๋เอง เราก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครนะ คือไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใคร ไม่ได้คิดร้ายใคร ไม่ได้มีเรื่องกับใคร ไม่ได้คิดร้ายกับใคร ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้ทะเลาะกับหมอดูที่ทำงานในตลาดเดียวกันด้วย ไม่ได้มีปัญหากัน แต่มันก็มีคนบางกลุ่ม มันก็มีคนบางกลุ่มที่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาตั้งแต่ชาติไหนไหนไหนหรืออย่างไร เอ๋ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาตั้งแต่ชาติปางไหนนะ ตัวเราเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ๋ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาตั้งแต่ชาติปางไหน ถึงได้แบบจองเวรจองกรรมกูเหลือเกิน อันที่จริงอ่ะ ตัวเอ๋เองอ่ะ เป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครนะ ถ้าใครได้มีโอกาส ถ้าใครได้มามีโอกาสอ่ะ มาเป็นเพื่อนเอ๋จริงๆอ่ะ คือเขาจะรู้นะว่า เออ บุคลิกเราดูแรง แต่จริงๆเอ๋เป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใคร เราก็เป็นคนที่ เออ ติดจะขี้กลัวด้วยซ้ำนะ ก็ติดจะขี้กลัว บางทีปัญหามันก็มาของมันเองอะค่ะ บางทีปัญหามันก็มาของมันเองโดยที่เราก็ไม่รู้ว่า อะไรกันนักกันหนา อันนี้มันจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งอะแล้วก็สารสกัดจากดอกไฮบิสคัสน่ะ ก็มันเป็น cleansing cream ก็ทาทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้สารสกัดจากดอกไฮบิสคัสแล้วก็น้ำผึ้งอะซึมเข้าผิว หรือไม่ก็นวดหน้าไปด้วย แล้วก็พอทาเสร็จก็เช็ดเครื่องสำอางออก แล้วก็ค่อยไปล้างโฟม แค่นั้น คือเอ๋เป็นคนเชื่อเรื่องตัวเอ๋เองอ่ะ เอ๋เป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะ และเอ๋ก็เชื่อว่าคือการที่ว่าเอ๋มาเกิดในชาติเนี้ย เอ๋ก็เชื่อว่าเรามาใช้กรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่าง มันก็มีหลายอย่าง มันก็มีหลายสิ่งที่ เออ เราเจอความอยุติธรรมในสังคม เจอบูลลี่ เจอแกล้ง เจอแบบเจอกลั่นแกล้ง เจอกดคะแนนสอบบ้าง เจออะไรอย่างเงี้ย อาจารย์บางคนเขาก็ชอบเรา บางคนเขาก็ไม่ชอบเรา บางคนเขาเห็นเราเขาก็ไม่ชอบ บางคนเขาก็ เออ บางคนเขาก็แบบสนับสนุนเราอะไรอย่างนี้ก็มี มันก็คือคนเราเกิดมาในสังคมอ่ะ มันก็มีทั้ง มันก็มีทั้งคน คนรักเรา คนเกลียดเราอยู่แล้ว ตัวเอ๋เองเอ๋ก็เจอแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก คือตอนเด็กก็เคย เคย ก็เหมือนคนทั่วไปที่เจอทั้งเรื่องดี และเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต ถามว่าตอนเด็กเคยเจอแกล้งไหม เคย แต่มันก็ไม่ถึงกับหนักมาก แต่มันก็ทำให้เราร้องไห้ ตอนเด็กๆก็เคยเจอ เจอเพื่อน เพื่อนไอ้พวกแก๊งเด็กนรก ก็แกล้ง เออ เคยไหม ก็เคย แต่เอ๋เรียนรู้จากมันไง เราเรียนรู้ที่ว่าเราจะเป็นคนดี เอ๋เรียนรู้ว่าการที่เราโดนแกล้งเนี่ย เพราะเราอ่อนแอ เอ๋เรียนรู้ว่าเราจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็ง ถ้าเราไม่อยากถูกรังแกเราจะต้องเรียนรู้ที่เราจะต้องฉลาด เราเรียนรู้ที่จะต้องเข้มแข็ง เราเรียนรู้ที่จะต้องสู้คน แต่เอเลือกที่ผ่านมาเอเลือก เราเลือกที่จะเป็นคนดีนะ เอเลือกที่จะเป็นคนดี แล้วการที่ว่า เออ เอจะต้องมาเจอคนทำของใส่ มาเจอคนเล่นของ มาเจอคนลองของหรืออะไรแบบเนี้ย ลึกๆเอ๋คิดว่ามันอาจจะเป็นกรรมของเรานะ คือความที่ว่าเอ๋เป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระ เอ๋ก็เหมือนเราจะฝันระลึกชาติได้ค่อนข้างเยอะ เอ๋ฝันระลึกชาติได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าการที่ชาตินี้เนี่ย เราจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ต้องมาเจอผู้ชายทำเสน่ห์ใส่ แล้วก็รอด มาเจอคนทำของใส่รอด หรือว่ามาเจอคนลองของเนี่ย แล้วเราก็เสือกรอดเนี่ย คือเรารู้ดีว่ามันเกิดจากกรรมเก่าอ่ะ เกิดจากกรรมเก่า แล้วมันก็ชดใช้ไปหมดแล้ว แล้วก็เป็นกรรมใหม่ด้วย ก็คือเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยนั่นเอง ผีซ้ำด้ามพลอยก็คือว่า ในส่วนของกรรมเก่าอ่ะ จริงๆเราชดใช้ไปหมดแล้ว แต่ความที่ว่าคือเราอยู่ในสังคมที่มันไม่ค่อยดีไง คือเราอยู่ในสังคมที่มันอิจฉาริษยากัน รักเพื่อนแต่ไม่อยากเห็นเพื่อนได้ดีกว่า บางคนก็เป็นเพื่อนที่เอ๋คบมาตั้งแต่สมัยม.ต้น แต่พอเขาทำงานก็เหี้ยลงกลายเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน สมัยม.ต้นม.ปลายก็เป็นเพื่อนเรา นิสัยก็พอจะคบหากันได้ แต่พอมันทำงานไปเจอสังคมในที่ทำงานความอิจฉาริษยา ความแข่งแย่งแข่งขัน ความทุเรศของมนุษย์ ความอีเดียด ความทุเรศ ความบ้าบอคอแตก ก็กลายเป็นคนที่จังไร เป็นคนที่เราไม่เคยรู้จัก จากคนที่เคยเป็นเพื่อนเรา ก็กลายเป็นคนจังไร กลายเป็นคนเหี้ย กลายเป็นคนขี้อิจฉา กลายเป็นคนที่คิดทำร้ายเรา ทั้งที่เราก็รักเขา ใช่ ก็มันเสียความรู้สึกที่บางคนกับบางคนเนี่ย เอ๋ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงเราจะเข้าใจเขานะ แต่เอ๋ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ๋ไม่เข้าใจว่าทำไมคนบางคนน่ะ ถึงเปลี่ยนจากคนดีกลายเป็นคนเหี้ยได้ นั่นเพราะว่าเขาเลือกที่เขาจะเป็นคนเหี้ย หรือเป็นเพราะว่าสันดานมันเหี้ย หรือเป็นเพราะว่านี่คือตัวจริงเขา เอ๋ไม่รู้ แต่ถามความรู้สึกเราอะ เสียใจแล้วก็เสียดาย เสียดายเวลาที่คบหากัน เสียใจที่ คนที่เราเห็นเป็นเพื่อน เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่เหี้ยแล้วก็มารังแกเรา ซึ่งเอ๋เจ็บปวดกับตรงนี้มาก่อน เอ๋ถึงไม่ค่อยอยากสนใจพวกที่ มันบ้าเล่นคุณไสย เพราะว่าเอ๋รู้ว่าคุณไสยอ่ะมันมีจริง ยายเอ๋ก็เคย โดนคนทำเสน่ห์ แกก็เป็นคนไม่เชื่อเรื่องของนะ สมัยสาวๆ แต่แกสวย ก็มีผู้ชายทำของใส่ พอมีผู้ชายทำของใส่แกก็เลยเชื่อ พอเชื่อแกก็เลยพยายามศึกษาเรื่องพวกนี้ ไปดูตามตำหนักทรง ไปดูเขาทำของบ้าง ไปดูเขาถอนของบ้าง แกก็เล่าอ่ะ คนแก่อ่ะ ก็จะเล่าอะไรเรื่อยเปื่อยอ่ะ แบบเหงาไง ก็เล่าอ่ะว่าเนี่ยตอนสาวๆนะ แกมีอาจารย์เป็นร่างทรง แล้วก็ทำพวกไอเนี่ยเสกหนังควายเข้าท้องคนได้ แล้วทีเนี้ยน้องชายอ่ะชวนไปดูว่าวันนี้อาจารย์อ่ะเขาจะทำของให้คนตาย ก็แกก็แอบไปดูนะ แอบแอบพ่อแอบแม่ไปดูไปกับน้องชาย ก็เป็นหนังควายแผ่นใหญ่ๆเลยนะ เขาก็ทำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนเขาสวดอ่ะ เออ จากแผ่นใหญ่ๆก็ค่อยหดหดหด แล้วแกเล่านะว่าเนี่ยแกเห็นเลยนะว่าแผ่นหนังควายอ่ะ มันค่อยๆหด ค่อยๆหด ค่อยๆหดหดหด จนเหลืออันเล็กนิดนึงนะ แล้วก็เป่า แล้วทีเนี้ยพอมันหายไปนะ แกกับน้องก็ความที่ว่าอยากรู้ไง ตามไปดูอีก ปรากฏว่าตามไปดูนะ ปรากฏว่าไอ้คนนั้นอะที่ว่าโดน โดนเสกหนังควายเข้าท้องอะ เฮ้ยมันตายจริงๆ นี่คือยายเล่าให้เอ๋ฟังตอนเด็กนะ ซึ่งเราก็ฟังฟังมา มันก็เหมือนกับว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่ว่าเราต้องมาเจอคนทำเสน่ห์ใส่ มาเจอคนทำของใส่ มาเจอลองของบ้างอะไรแบบนี้ ทั้งที่ กูสนใจแต่เรื่องสวยงาม กูไม่ได้สนใจเรื่องทำของ คือกูอะสนใจแต่เรื่องความสวยความงาม กูสนใจผู้ชาย กูสนใจเรื่องแฟชั่น กูสนใจเรื่องเครื่องสำอาง กูสนใจเรื่องความสวยความงาม กูไม่ได้สนใจเรื่องของ แต่มันก็มีคนแบบชอบมาลองของกับกู เอไม่ได้สนใจเรื่องไสยศาสตร์ จริงๆ แต่ก็เป็นวิบากกรรมที่ว่าเราต้อง เจอ แล้วก็เหมือนเจอหนักไป จริงๆอ่ะเอ๋ก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระนะ แล้วก็เคยเรียนนั่งสมาธิ เพราะว่าจบโรงเรียนวัด เขาก็ให้บังคับให้เรียน บังคับให้เรียนการนั่งสมาธิ ก็นั่ง แล้วก็พอ เพราะว่าความที่เราฝึกนั่งสมาธิมาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะ เหมือนระลึกชาติได้ ฝันระลึกชาติได้ เห็นอะไรแบบเนี้ย ก็ทำให้รู้กรรมตัวเองว่าในอดีตชาติก็เคยทำของใส่คนอื่นมาก่อน แต่ว่า มีหิริโอตตัปปะ เรามีความละอายใจในสิ่งที่เราทำ พอเริ่มแก่ตัวก็เลยเข้าวัด เหมือนกับว่าเคยทำกรรมตรงนี้มาก่อน แต่พอเริ่มแก่ตัวเนี่ย เราสำนึกบาปได้ แล้วก็เข้าวัด เข้าวัดทำบุญ เข้าวัดทำบุญ ไม่ ไม่กลับไปทำเลวอีก ทีนี้ ก็เลยทำให้ก่อนตายเนี่ย ก็ก่อนตายเนี่ยก็เลยจิตน่ะ จิตก่อนตายสะอาดไง เพราะว่าก่อนตายเนี่ยคือเข้าวัดทำบุญนุ่งขาวห่มขาว สวดมนต์ไหว้พระทำบุญ สิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้ไปจุติบนสวรรค์โดยยังไม่ได้ใช้กรรมในตรงนี้ที่เคยทำ ทำให้พอเรายังไม่เคยใช้กรรมในส่วนเนี้ยที่เคยทำ พอมาเกิดชาติเนี้ย ก็เลยต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทีนี้ก็ ทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่า เออ แบบ คือคนสมัยเนี้ยมันจิตใจไม่ดี ไม่ต ไม่ต่างจากสมัยก่อนสักเท่าไหร่ ก็ไม่ต่างจากสมัยก่อนสักเท่าไหร่ ก็ เออ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ คนเนี่ย หัน หันไปใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำเวทมนต์คาถาทำร้ายกันมากขึ้น คือเอ๋ก็รู้จักหมอดูอยู่หลายคนนะ ตัวเอ๋ก็รู้จักหมอดูหลายคน คือเขาก็ ก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน เขาก็เล่ามาเหมือนกันว่า เออ ลูกค้าเขาโดนของ เอ๋ก็บอกว่า เอ๋ก็มีเหมือนกันลูกค้าเอ๋เนี่ยเป็นเมียหลวง โดนของก็มี บางคนเป็นเมียน้อย ทำของใส่เมียหลวง โดนของย้อนเกือบตายก็มี ทีนี้เราก็เห็นอะไรพวกนี้มา ทั้งญาติโดนของก็มี ตัวเราโดนด้วย ญาติโดนด้วย เพื่อนโดนก็มี แล้วก็ คือ เห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆ บางทีมันก็เลยรู้สึก ก็รู้สึก รู้สึกเบื่อ รู้สึกเบื่อ เบื่อ ถ้า ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสนะ คือเอ๋ก็อยากจะแบบทำบุญใหญ่ๆอะ ถ้าเรามี ถ้าเอ๋มีเงินนะ อยากจะทำบุญใหญ่ๆ คือแบบ เออ สร้าง อยากจะทำเป็นแบบประมาณสร้างห้องสมุด ให้พวกโรงเรียนยากจนยากจนน่ะ คือมีความรู้สึกว่า จริงๆอ่ะคือเกิดมาชาติเนี้ยคือเอ๋คิดว่าตัวเองเกิดมาใช้กรรมนะ ก็เลยต้องมาเจออะไรพวกนี้ทีเนี้ยมันมันเป็นความรู้สึกที่เราเบื่อเบื่อกับที่ พอมาเป็นหมอดูอ่ะได้มีโอกาสเห็นชีวิตคนมากๆเข้าเห็นกิเลสตัณหาราคะของคนเห็นความเกลียดความโกรธ เห็นคนนี้ทำร้ายคนอื่นเห็นความริษยาเห็นคนนี้ คนนี้คนนี้โดนทำร้ายคนนี้ไปทำร้ายคนอื่นคนนี้โดนทำร้ายอะไรแบบนี้คือเราเห็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันจึงเกิดความรู้สึกเบื่อ และโดยส่วนตัวเองอ่ะก็เป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะเอ๋ค้นพบความจริงว่าคือตัวเราอ่ะเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันสวยงามชอบดูหนังชอบฟังเพลงชอบอะไรที่มันแบบสนุกสนานร่าเริงเราไม่ชอบเรื่องแบบนี้ถ้าคนไหนที่เอ๋ไม่ชอบอ่ะเอ๋ก็ไม่อยากคบไม่อยากยุ่งก็เท่านั้นเอง คือตัวเราอ่ะไม่อยากยุ่งไม่อยากคบกับคนที่ ไม่มีความจริงใจ คนที่เปลี่ยนไปคนที่ไม่รักเราคนที่เกลียดเราคนที่ไม่หวังดีกับเราคนที่ตอแหลคนที่ เออพูดจาพูดจาปิ้นป้อนปากหวานก้นเปรี้ยว ก็ไม่อยากคบ ก็เท่านั้นเอง แต่มันก็พูดยากเพราะว่าคนสมัยนี้จิตใจมัน เปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนใจคนมันก็เปลี่ยนอะคนที่ว่าเขาเคยรักเราเขาก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นศัตรูก็ได้คนที่เขาเคยชอบเรารักเราอะ เขาก็อาจจะเปลี่ยนมาเกลียดเราทำร้ายเราอิจฉาเราเกลียดเราอยากทำร้ายเราก็ได้ เวลาเปลี่ยนใจคนมันก็เปลี่ยนคืออย่าไปคาดหวังอะไรกับใจคนให้มากคือคนสมัยเนี้ยมัน พูดยากอ่ะอืมก็จะมาบอกแค่นี้แหละค่ะ